สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้ากับจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกห้า เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า นะคะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า อันนี้มีเบิ้ลเด้อเบิ้ลในตัว สี่ สี่ หก หก เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า นะ สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สี่ หก นะคะ จับคู่ก็ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หก เก้า เก้า หก หก เจ็ด เจ็ด หก นะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปจีนบ่าย ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ แปด ก็ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม แปด ห้า ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ แปด จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด สาม สาม แปด นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืม บ่ายซื้อเช้า เช้าซื้อบ่ายนะ จับคู่ซื้อเอา ถ้าจะเล่น วี ไอ พี ก็จับคู่ซื้อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ